ครับเรามาทำความรู้จักนะครับ Bluetooth Wireless Music Gateway นะครับจาก Sony นะฮะ รหัสรุ่นนะครับ HWS-BTA2W นะครับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมีหน้าที่เป็นตัว รับและส่งนะครับสัญญาณบลูทูธนะฮะในลักษณะของสเตอริโอนะครับเดี๋ยวเราลองมาดู การทำงานนะครับและการเชื่อมต่อนะครับ ครับก็ก่อนอื่นนะครับเราก็นำเจ้า Sony Wireless นะครับมา ต่อสายอะแดปเตอร์นะครับเข้าสายอะแดปเตอร์ก็ได้มามีอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็นำสาย Audio นะครับซึ่งจะต้องเป็นหัวแจ็ค 3.5 นะครับเสียบในช่อง Line Out นะครับมันจะมี Line In กับ Line Out ให้เราเสียบในช่อง Line Out ด้านข้างเครื่องจะมีปุ่ม ID Set นะครับข้างบนจะมีปุ่ม Power นะครับการเชื่อมต่อนะครับให้เรากด2ปุ่มพร้อมกัน รอสักครู่นะครับ จะมีไฟกระพริบเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เราปล่อยปุ่ม power แล้วกดปุ่ม ID set ปุ่มเดียวนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะฮะ ให้ไฟสัญญาณมันติดขึ้นมาครับเนี่ยครับก็พร้อมแล้วนะครับที่เราจะทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะเป็นตัวส่งสัญญาณบลูทูธเข้ามานะครับก็ทดสอบกับ Samsung Galaxy Note นะครับ ก็หลังจาก search เจอแล้วก็ในการ Connect ครั้งแรกนะครับก็ถาม password ก็ใส่ password มาตรฐานนะครับ04ตัว หลังจาก Connect เรียบร้อยนะครับไฟที่ติดกระพริบเมื่อสักครู่ก็กลายเป็นติดนิ่งก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ครับตอนนี้นะครับผมได้นำ Sony Wireless นะครับมาเชื่อมต่อกับ Receiver เพื่อขยายเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูเลยครับ
Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. That boom, boom, boom. That boom, boom, boom. Yo, I got that hit to beat the block. You can get that bass. Gotta get that. Gotta get that. That boom, boom, boom.
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม มันยังคงค้างคาใจ ไม่มีวันใด ที่ฉันไม่จดจำ
ไปเราจะทดสอบนะครับ เชื่อมต่อผ่าน MacBook นะครับให้ MacBook เป็นตัวส่งสัญญาณไปที่ Sony เพื่อเล่นเพลงผ่านเครื่องขยายเสียงนะครับก็เชื่อมต่อเหมือนวิธีข้างต้นนะครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็เปิด iTunes ขึ้นมาเพื่อทดสอบนะครับ ก็เช็คสถานะของบลูทูธนะครับว่ามีการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ
เธออาจเหนื่อยกับสิ่งที่เรานั้นเป็นอยู่ ใครก็รู้ว่าเรานั้นคงไปกันไม่ไหว เธอรู้ไหมว่าคุณ
ก็สุดท้ายนะครับผมจะขอทำการทดสอบเชื่อมต่อกับ iPad นะครับ Connect เรียบร้อย
It's Mr. 305 checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna be called Calle Ocho. <laughs> Que hola Gata, que hola Omega. And this how we gonna do it. Dale. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know.
ก็ขอจบการรีวิว Sony Wireless Bluetooth ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ